ครับผู้คนส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นชาวจีน ชาวกัมพูชา ชาวไทย ชาวลาว ชาวเมียนมานะครับ ส่วนมากก็จะมาที่ตลาดนี้กันเยอะ ด้านในนี้ก็จะเป็นสถานที่ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตครับ ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านนี้เป็นร้านเบเกอรี่ดังนะครับ ใครที่มาสปริงเวล ต้องมาร้านนี้ครับ โดยเฉพาะครัวซองเห็นไหมครับ โดยเฉพาะครัวซองแล้วก็ ขนมปังชนิดมาในซูเปอร์มาร์เก็ตมาเจอ Product of Thailand นะครับ โอ้โหมะพร้าวน้ำหอมของเราประเทศไทยเรา ดังมาถึงออสเตรเลียแล้วครับ แพ็กเกจสวยงามมาก สุดยอดสุดยอด นี่ก็จะเป็นพวกผลไม้ ต่างๆ ตลาดตรงนี้เป็นตลาดใหญ่นะครับ เป็นตลาดที่ชาวเอเชีย ชอบมาเพราะว่าราคาถูกแล้วก็ได้พืชผักผลไม้ที่สด ดูแหล่งผลไม้สดนะครับ แหล่งผลไม้สดตรงนี้เป็นศูนย์รวมผลไม้ของประเทศออสเตรเลียทั้งหมด ยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนผัก โซนผักแบบ ก็คล้ายๆผักบ้านเรานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีถั่วงอกไหม ผักที่นี่จะสมบูรณ์นะครับ หัวใหญ่มาก ดูกระเทียม โอ้โห ดูหอมแดงนะครับ ผักแต่ละชนิดน่ากินมาก เจอถั่วงอกแล้วครับ อ๋อถั่วงอกมีอยู่ มีอยู่สองยี่ห้อนะครับ อันนี้ Product of Australia ก็เป็นยี่ห้อหลักๆนะครับ ของประเทศออสเตรเลีย ก็ยังเป็นถั่วงอกแบบรากยาวอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นถั่วงอกของคนเวียดนาม นะครับ ผลิตภัณฑ์จากเวียดนาม นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้การมาตามหาถั่วงอกที่ประเทศออสเตรเลีย นะครับสปริงเวล รายงานสดจากรัฐวิกตอเรียเมืองเมลเบิร์น ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ